พระนางศุภยาลักษณ์ ราชินีสุดโหดแห่งพม่า พระนางศุภยาลักษณ์ประสูติวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง เป็นพระราชินีองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์อลองพญา เป็นราชบุตรีของพระเจ้ามินดงกับมเหสีรอง พระนางชินพยูมาชิน หรือนางพญาช้างขาว หรือที่รู้จักกันในนาม พระนางอเลนันดอร์ พระนางศุภยาลักษณ์มีพระเชษฐภคินีคือพระนางศุภยาคเย และมีพระขนิษฐาคือ เจ้าหญิงศุภยากะเล สำหรับอุปนิสัยของพระนางศุภยาลักษณ์นั้น ท่านมีลักษณะเหมือนพระราชมารดา คือท่านมีความทะเยอทะยาน เจ้ากลอุบายใจร้าย ขี้หึง เชื้อสายดั้งเดิมเป็นสามัญชน เนื่องจากยายของพระนางเป็นแม่ค้าขายของในตลาดมาก่อน พระนางศุภยาลักษณ์จึงได้เป็นพระราชินีในพระเจ้าธีบอ กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งพม่า โดยพระเจ้าธีบอหรือพระเจ้าสีป่อ นั้นเป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามินดง กับเจ้าหญิงจากเมืองสีปอ ในดินแดนไทยใหญ่ มีพระนามเดิมว่า เจ้าชายหม่องปู เมื่อเจริญพระชันษาขึ้น ได้ผนวกเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เพื่อศึกษาวิชาการต่างๆ เมื่อทรงลาผนวดแล้ว พระราชบิดาจึงทรงแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองสีปอ ซึ่งเป็นที่มาของพระนามเมื่อเสวยราชสมบัติในเวลาต่อมา พระองค์ได้ขึ้นครองราชสมบัติเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ด้วยความช่วยเหลือจากพระนางอเลนันดอร์ พระมเหสีองค์หนึ่งของพระเจ้ามินดงผู้เป็นพระราชบิดา และเหล่าขุนนางชั้นสูงกลุ่มหนึ่ง พระองค์ได้ทรงเสกสมรสกับพระนางศุภยาลักษณ์ พระราชบิดาของพระเจ้ามินดง กับพระนางอเลนันดอร์ และพระขนิษฐาร่วมพระราชบิดาเดียวกัน ซึ่งพระนางศุภยาลักษณ์เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลต่อการตัดสินพระทัยในเหตุการณ์สำคัญต่างๆของพระเจ้าสีปอเป็นอย่างมาก สำหรับการยึดอำนาจนั้น การขึ้นครองราชสมบัติของพระเจ้าธีบอเกิดจาก เมื่อพระเจ้ามินดงผู้เป็นพระบิดาทรงประชวรหนัก พระนางอเลนันดอพระมเหสี จึงเรียกพวกเสนาบดีประชุมในที่โหรฐาน และประกาศตั้งเจ้าฟ้า สีปอหรือพระเจ้าธีบอเป็นรัชทายาท เพราะหัวอ่อนควบคุมง่าย ต่อมาเมื่อพระเจ้ามินดงสวรรคตแล้ว ก็ให้เจ้าฟ้า สีปอขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงพม่า พอขึ้นครองราชย์ได้พระนางศุภยาลักษณ์และพระนางอเลนันดอกับกลุ่มขุนนาง ก็จัดการสังหารบรรดาพี่น้องตัวเอง และบริวารรวมกันถึงราวห้าร้อยกว่าคน เจ้าชายองค์ใดถูกปลงพระชน เจ้าจอมมารดา พระญาติและบรรดาลูกๆ รวมทั้งเจ้าน้ององค์หญิงองค์ชายองค์นั้น ซึ่งมีทั้งผู้เฒ่าชรา และแม้แต่เด็กจนถึงทารกไร้เรียงสา ก็ถูกสังหารจนสิ้น ด้วยสารพัดวิธีอันหฤโหด ขุนนางที่เคยได้รับใช้ หรือญาติทางฝ่ายเจ้าจอมมารดา ก็ถูกจับฆ่าเสียสิ้นเหมือนกัน ด้วยพิธีที่พิสดาร และตามแต่เพชฌฆาตจะเห็นสนุก เพราะพระนางเกรงกลัวว่าจะมาแย่งอำนาจ การสังหารหมู่ดังกล่าวใช้เวลาอยู่สามวันจึงสังหารได้หมด เพราะต้องฆ่าที่วัง แต่เวลากลางคืน เพื่อไม่ให้พวกชาวเมืองรู้ พระนางศุภยาลักษณ์จึงทรงให้จัดงานเลี้ยงตลอดสามวัน ให้ชาวเมืองเที่ยวงานให้สนุก อีกทั้งพระเจ้าธีบอก็จัดให้ดื่มน้ำจันทร์จนเมาไม้ เพื่อไม่ให้สนใจในการสังหารครั้งนั้น เมื่อสังหารแล้ว ก็จับใส่หลุมหญ้าข้างวังรวมกัน แล้วเอาดินกลบ แต่พอพ้นสามวันศพเหล่านั้นเริ่มขึ้นอืด จนเนินหลุม เริ่มเนินขึ้นมา ก็เอาช้างหลวงมาเหยียบย่ำให้ดินที่นูนขึ้นมานั้นแบนราบลง แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถปิดบังหลุมใหญ่นั้นได้ เพราะว่าจำนวนศพมีมากมาย จนดันเนินดินให้นูนขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายก็ต้องให้ขุดศพใส่เกวียน ไปฝังบ้าง ทิ้งแม่น้ำบ้าง จนเป็นเรื่องที่มีการเล่าขานมากที่สุด คือการสำเร็จโทษ เหล่าพระบรมวงศานุวงศ์น้อยใหญ่ เป็นเวลาสามคืน เล่ากันว่าคืนนั้น สุนัขเห่าหอนทั้งคืน จนชาวเมืองผวาไม่เป็นอันหลับอันนอน พระนางจัดให้เอาวงดนตรีปี่พาทย์การแสดงต่างๆมาบรรเลงในวัง ตลอดเวลาที่ทำการสำเร็จโทษพวกเจ้านาย เพื่อให้เสียงดนตรีปี่กลองกลบเสียงกรีดร้องขอชีวิต สำหรับการสิ้นสุดอำนาจนั้น พระนางศุภยาลัตไม่พอใจที่อังกฤษให้ค่าสัมปทานป่าไม้น้อย และฝรั่งเศสทำท่าจะเสนอเข้ามาให้มากกว่า ประกอบกับมีการกล่าวหาว่าอังกฤษลอบตัดไม้เกินกว่าที่ได้รับสัมปทาน พม่าเลยสั่งปรับอย่างหนักถึง หนึ่งล้านรูปี อังกฤษก็ไม่พอใจยื่นประท้วง แต่พม่าไม่ยอม ตอนนั้นพระนางศุภยาลัตคิดว่าตัวเองมีฝรั่งเศสหนุนหลัง แต่ต่อมาเกิดเรื่องเข้าจริงๆ ฝรั่งเศสก็วางตัวเป็นกลาง จนมาถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด อังกฤษก็เริ่มส่งข้อเรียกร้องขั้นเด็ดขาด และพม่ายอมไม่ได้ เช่นให้อังกฤษเป็นคนควบคุมนโยบาย การค้าการเดินเรือของพม่าทั้งหมด มิฉะนั้นจะรบกับพม่า ซึ่งขณะนั้นอังกฤษได้ยึดพม่าได้ทางใต้แล้ว จากสนธิสัญญายันดาโบ พระเจ้าธีบอตามพระทัยมเหสีจึงสั่งให้เตรียมพลไปรบ อังกฤษก็ให้นายพลแฮร์รี่ เพนเดอร์กาสนำทหารทั้งฝรั่งและอินเดียเคลื่อนพลเข้ารบ จากย่างกุ้งบุกไปตามลำน้ำเยระวดี ถึงมันทะเล ใช้เวลาแค่ สิบสี่ วันก็ยึดเมืองหลวงได้ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ให้ความเห็นว่า นอกเหนือจากอาวุธที่ดีกว่าอย่างเทียบไม่ติด แต่เหตุผลสำคัญที่สุดคือราษฎรไม่คิดจะต่อสู้ เพราะไม่รู้จะไปสู้เพื่ออะไร เนื่องจากรัฐบาลของพระเจ้าทีปอ โดยพระนางศุภยาลัตกดขี่พวกเขามาตลอด บ้านเมืองจึงขาดความสามัคคีกันอย่างหนัก เนื่องจากกษัตริย์และพระมเหสีไม่เคยทำตนให้เป็นที่รักของประชาชนพม่าของพระองค์เอง พระเจ้าทีบอและพระนางศุภยาลัตจึงถูกเชิญให้ไปยังเมืองรัตนคีรี ซึ่งเป็นการสิ้นสุดเอกราชของพม่า และการปกครองโดยราชวงศ์อลองพญาที่มีมาอย่างยาวนาน ถูกเชิญออกนอกประเทศ ขณะที่พระเจ้าทีบอและพระนางศุภยาลัตถูกเชิญออกนอกประเทศ เชิงกักกันที่เมืองมันทราราวสองสามเดือน ภายหลังจึงได้ส่งไปประทับถาวรที่เมืองรัตนคีรี เมืองเล็กๆ ทางชายฝั่งทะเลทางใต้ เมืองบอมเบย์ มุมไบในปัจจุบัน พระนางศุภยาลักษณ์เกิดทะเลาะกับพระนางอเลนันดอผู้เป็นแม่ จนพระนางอเลนันดอต้องขอกลับพม่า อังกฤษก็ยอมให้กลับคุมตัวไว้ที่เมืองเมาะลำเลิงจนสิ้นพระชนม์ พระเจ้าธีปอกับพระนางศุภยาลักษณ์ถูกเนรเทศอยู่ที่อินเดียนานถึง สามสิบเอ็ด ปี จนพระเจ้าธีบอจึงสิ้นพระชนม์ที่เมืองรัตนคีรีนั่นเอง พระนางจึงได้รับอนุญาตให้พาลูกสาวไปอยู่ย่างกุ้ง ส่วนพระศพพระเจ้าธีบอนั้นฝังไว้ที่อินเดีย การคืนสู่พม่า ต่อมาพระนางได้กลับมาสู่พม่าที่เมืองย่างกุ้ง ทรงเครียดแค้นขุนนางพม่าที่เข้ากับอังกฤษ มีฝรั่งเขียนเกี่ยวกับพระนางไว้ว่า เมื่อพระนางแก่ตัวเข้าและรู้สำนึกในชีวิตแล้ว ทรงสงบเสงี่ยมสุภาพน่าสงสาร ทรงเลี้ยงสุนัขเป็นเพื่อน และเสียพระทันทั้งหมด พระนางอยู่ในตำหนักที่อังกฤษจัดถวายให้ในเมืองย่างกุ้งสิบปี จึงสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ขณะพระชนมายุ หกสิบห้า พรรษา การจัดพระศพก็เป็นไปตามยถากรรม ไม่ได้มีพิธีรีตองมากมาย ก็ไม่ต่างอะไรจากคนธรรมดาทั่วไป ในปัจจุบันนั้นยังมีที่ฝังพระศพอยู่ในย่างกุ้ง โดยรัฐบาลอังกฤษจ่ายการพระศพให้ตามธรรมเนียม แต่ไม่อนุญาตให้เชิญพระศพขึ้นไปที่ราชธานีกรุงมันทะเล คงอนุญาตเพียงแต่ทำมณฑปบรรจุพระอัฐิเท่านั้น ปัจจุบันอยู่ที่ถนนเจดีย์ชเวดากอง ห่างจากบันไดด้านทิศใต้ของพระเจดีย์ชเวดากองมาประมาณ สองร้อย เมตร สร้างเป็นกู่ทรงมณฑปยอดปราสาทแบบพม่า ก่ออิฐฉาบปูนขาว รูปทรงคล้ายที่ฝังพระศพของพระเจ้ามินดงในกรุงมันทะเล